พระราชพิธีเดือนอ้ายก็คือเลี้ยงขนมเบื้องในสมัยนั้นตอนประมาณช่วงรอยต่อระหว่างธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงที่กุ้งแตกมันจริงๆแล้วพระราชพิธีสองเดือนก็คล้ายๆกับประเพณีของทั้งทางเหนือทาง อีสานทางใต้ที่ว่าสิบสองเดือนจะมีงานบุญอะไรบ้างแต่นี่ก็เป็นพระราชพิธี
แต่เดิมมาครั้งตั้งพิบูลต่างๆเนี่ยจะต้องมีวัดทั้งหมดสามวัดประจำพระนคร เราจะทำตั้งเมืองพิษณุโลกสองแควสุโขทัยก็ดีจนถึงอยุธยาแล้วก็มาถึงรัตนโกสินทร์จะต้องมีวัดประจำพระนครอยู่สามวัดด้วยกันคือหนึ่งวัดราชประดิษฐ์แล้วก็วัดมหาธาตุวัดราชบูรณะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมเพื่อ balance กันก็คือวัดมหาธาตุเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนอันที่สองคือวัดราชประดิษฐ์คือวัดที่พระมหากษัตริย์สร้างแล้วก็วัดราชบูรณะก็คือที่วัดราษฎรสร้างนั่นเองแต่พอผ่านมาสามรัชกาลแล้วเนี่ยมีแค่สองวัดคือวัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์ก็อย่างที่เรารู้จักกันอยู่ตรงท่าพระจันทร์แล้วก็อีกอันหนึ่งคือวัด ราชบูรณะซึ่งอยู่ตรงปากคลองตลาดซึ่งรอตีสั่งนักศาสนาว่าอย่าไปเรียกว่าวัดเรียบพอถึงสงครามโลกครั้งที่สองเรียบไม่เหลือเลยส่วนวัดราชประดิษฐ์เนี่ยก็ผ่านพ้นมาหลายรัชกาลแล้วพอรัชกาลที่สี่ท่านขึ้นครองราชย์ท่านก็เลยว่ามันต้องควรจะมีวัดครบทั้งหมดสามวัดตามโบราณราชประเพณีก็เลยสร้างวัดณที่แห่งนี้โดยที่แห่งนี้แต่เดิมเนี่ยก็เป็นที่ดินว่างเปล่าแล้วก็มีศาลากลางบ้านสมัยก่อนเรียกว่าศาลากลางบ้านก็วันพระวันศีลเนี่ยโยมก็จะมาถือศีลกันครั้นพอมาถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยที่ตรงเนี้ยมีกาแฟเข้ามา พอกาแฟมาท่านก็เลยทดลองปลูกที่ตรงนี้จะเป็นสวนกาแฟหลวงแห่งแรกของประเทศไทยพอผ่านรัชกาลที่สามไปก็ล้างไม่มีคนดูแลรัชกาลที่สี่ก็เลยขอซื้อที่ตรงนี้โดยทำการผาติกรรมก็คือแลกเปลี่ยนซื้อที่ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์โดยความเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยจะเวนคืนที่ดินเป็นของตัวเองก็ได้จะมาสร้างวัดแบบเวนคืนท่านก็ไม่เอาท่านบอกว่ามันควรที่จะ ซื้อด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ก็ซื้อวัดราชประดิษฐ์จึงมีที่แรกเริ่มสองไร่สองงานเก้าสิบแปดตารางวาตารางวาละบาทหนึ่งก็ตกเป็น หนึ่งพันเก้าสิบแปด บาท ในสมัยนั้นก็เรียกกรมพระนครบาลเรียก เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์มาเป็นพยานในการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันก็เริ่มสร้างวัดนี้เมื่อปีสองสี่ศูนย์เจ็ดราวๆเดือนพฤศจิกายนใช้เวลาไม่มากก็ราวๆประมาณเจ็ดเดือนก็สร้าง เป็นรูปเป็นร่างก่อนแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์จากวัด บวรนิเวศมาอยู่ยี่สิบรูปมีสมเด็จพระสังฆราชสาเป็นประธานก็แห่มาจากวัดบวรแล้วก็มาอยู่ที่นี่วัดนี้เป็นวัดแรกของคณะธรรมยุตเพราะแต่เดิมวัดคณะธรรมยุตเนี่ยเป็นวัดที่แปลกจากมหานิกายเดิมมีวัดนี้ที่ตั้งใจแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นวัดแรกพอเราเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นอย่างหนึ่งว่าวัดราชประดิษฐ์เนี่ยมีสเต็ปยกขึ้นสูงเพราะด้วยความที่วัดเราติดกับคลองคูลงเดิมก็เป็นคลองขุดฉะนั้นก็อยู่ใกล้พออยู่ใกล้ที่น้ำเนี่ย ดินเนี่ยมันจะอ่อนนุ่มในการสร้างอาคารต่างๆเนี่ยมันจะมีการทรุดตัวปัจจุบันวัดราชประดิษฐ์ก็มีปัญหาเรื่องการทรุดตัวของอาคารอยู่พระอุโบสถเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็มีการทรุดตัว ก็จะเป็นโบสถ์หน้าเชิดด้านหลังคือพระเจดีย์อยู่ข้างหลังก็จะทุบแล้วก็โบสถ์ก็จะเชิดเดี๋ยวก็จะเหมือนคล้ายวัดกุฎีดาวที่อยุธยา พอเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าวัดราชประดิษฐ์เนี่ยจะมีประตูประตูเดียวโดยหลักของพระอารามหลวงโดยส่วนใหญ่เนี่ยประตูทั้งหมดจะมีทั้งหมดสามบานประตูกลางจะปิดเฉพาะเจ้านายเสด็จเท่านั้นแต่ของเราเท่าเทียมกันวัดในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ย เราจะเห็นว่าจะตัดเสาออก เพราะไปสมัยต้นรัชกาลสาม สอง หนึ่งเนี่ยเราไปเนี่ยเสาจะอยู่ในโบสถ์เยอะมากพระกับโยมซ่อนแอบกันได้เลยไม่เห็นกันขึ้นมาอันนี้ก็ใช้หลักโดยเอาเสาเนี่ยมาทำเป็นกำแพงก่อนเอากำแพงรองรับแล้วก็มีเสาคลายอยู่ข้างนอกอีกทีหนึ่งเป็นอีก step หนึ่งก็จะมีความงามข้างในก็จะโล่งก็จะมองเห็นกันอย่างทั่วถึง ส่วนพอเข้ามาในพระอุโบสถแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นพระประธานก็พระประธานที่เราเห็นตรงกลางคือพระพุทธสีหาพระปฏิมากรส่วนพระประธานองค์เล็กๆอยู่ในซุ้มสามองค์ด้านนี้คือพระพุทธชินราชแบบไม่มีซุ้มส่วนด้านหลังเป็นพระพุทธชินสีพระประธานบังไว้ส่วนองค์ริมสุดซุ้มก็คือพระศาสดา พระราชพิธีสิบสองเดือนสันนิษฐานว่าน่าจะว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าเพราะว่ามันพ้องกับพระราชนิพนธ์พระราชพิธีสิบสองเดือนที่รัชกาลที่ห้ากับพระราชนิพนธ์ตอนนั้น
เป็นทรงเป็นนักเขียนส่งบทความพระราชพิธีสองเดือนลงตีพิมพ์ที่หนังสือที่หอวชิรยานปัจจุบันคือหอสมุดแห่งชาติสมัยก่อนเขามีหนังสือออกลายปักก็จะเวียนตามเข็มนาฬิกาก็เริ่มตั้งแต่พระราชพิธีเดือนสิบสองลอยกระทง ภาพที่สองเป็นพระราชพิธีเดือนอ้ายก็คือเลี้ยงขนมเบื้องในสมัยนั้นตอนประมาณช่วงรอยต่อระหว่างธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงที่กุ้งแตกมันคือหัวกุ้งเนี่ยมีมันมากพอหัวเมืองต่างๆเนี่ยนำเป็นนำบรรณาการเนี่ยพอปุ๊บก็ได้กุ้งมาปุ๊บก็นึกถึงว่าเราก่อนจะกินก็ถวายพระสักหน่อยมันมีเยอะก็เลยให้เกณฑ์นางในต่างๆเนี่ยมานั่งละเลงขนมเบื้องหน้าพระที่นั่งอมรินทร์ แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ไปฉันส่วนตัวนี้มาก็จะเป็นเกี่ยวกับพราหมณ์ก็จะเป็นพระราชพิธีตียมปวายก็คือโลชิงช้าก็จะเริ่มจากข้างวัดตรงนี้พระนั่งสุทัยสวรรค์จริงๆแล้วพระราชพิธีสองเดือนก็คล้ายๆกับประเพณีของทั้งทางเหนือทาง อีสานทางใต้ที่ว่าสิบสองเดือนจะมีงานบุญอะไรบ้างแต่นี่ก็เป็นพระราชพิธีต่อมาก็จะเป็นพระราชพิธีเลี้ยงตรุษจีนถวายพระอันนี้พระที่นั่งอยู่ในตรงเนี่ยถ้าขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นพระจีนตอนแรกเลี้ยงกันด้วยขนมจีน ขนมจีนท่านก็บอกว่าจีนแต่ชื่อมันไม่มันไม่น่าจะเป็นจีน ก็เลยเปลี่ยนเป็นเกาเหลาแทน อีกอันหนึ่งก็เป็นพระราชพิธีตรุษก่อนจะมีสงกรานต์ก็จะเป็นตรุษก่อน แล้วก็ค่อยไปสงกรานต์ก็นู่นก็จะเป็นพระราชพิธีสงกรานต์แล้วก็จะวนมาเป็นพระราชพิธีสลากพัดแล้วก็นี่บวชพระเข้าพรรษา แล้วก็พระราชพิธีสัมพัชรชิน อันนี้ขอฝน อันนี้ก็จะมีคาถาปลาช่อน ที่เขาเรียกคาถาปลาช่อน คือจะต้องล้อมวงทำเอาปลาช่อนใส่ไปในน้ำเพื่อว่าขอฝนในฤดูแล้ง แต่ภาพนี้ไฮไลท์คือเราจะเห็นทั้งสองฝั่งฟากพระนคร คือทั้งเห็นฝั่งรัตนโกสินทร์แล้วก็เห็นทั้งฝั่งธนบุรีศรีมหาสมุทรในสมัยก่อนที่ชีวิตคนไทยเราอยู่ในเรือนแพ เมื่อก่อนก็จะมีเรือนแพตั้งแต่วัดกัลยา วัดอรุณ คือการวาดภาพของวัดราชประดิษฐ์เนี่ยเป็นภาพลักษณะของ Bird Eye View ตอนนั้นก็เป็นกวนเข้าทิพย์พอกวนเข้าทิพย์เสร็จแล้วก็ค่อยไปนู่นกฐินสถลมาก อันนั้นกฐินทางถนน ส่วนไฮไลท์สุดก็คือเป็นภาพจิตรกรรมสุริยุปราคากับจันทรุปราคา โดยใช้ฉากของพระที่นั่งอมรินทร์ แล้วก็ท้าวพระเนตรแต่ไม่ได้วาดเป็นเหมือนสมจริงเหมือนทางที่ วัดเบญจมบพิตรที่ว่าเป็นพระพักตร์เป็นรูปของรัชกาลที่สี่แต่นี่แค่เป็นลักษณะทรงเครื่องว่าเป็นพระมหากษัตริย์แต่ภาพสองภาพเนี่ยระหว่างประตูเนี่ยพอมาต่อกันเนี่ยแล้วเราก็จะได้เป็นหมู่พระที่นั่งส่วนคาถาที่อยู่ข้างบนเนี่ยสมัยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก่อนเราจะปริวัติอักษรภาษาไทยเป็นตัวอักษรไทยเนี่ยเราก็ใช้อักษรขอมในการจารจารึกพระธรรมคำสั่งสอนหรือว่าพระไตรปิฎกก็ดีก็ใช้คาถาในภาษาบาลีเนี่ยออกเสียงเขียนจานด้วยตัวอักษรขอมตรงกลางก็จะเป็นโอวาทปาติโมกข์นอกนั้นก็จะตามช่องก็จะเป็นหลักธรรมสัพพุริสธรรมเจ็ดต่อมาก็จะเป็นบานไม้ประดับมุกศิลปะญี่ปุ่นโดยปกติถ้าปิดหน้าต่างถึงจะมองเห็นถ้าเปิดเนี่ยจะไม่เห็นถ้าเปิดก็จะเห็นไม้การลักษณะการซ้อนไม้ซึ่งทำเป็นมิติต่างๆคือรัชกาลที่สี่ท่านเห็นที่วัดสุทัศน์ก็บอกว่าชอบแบบนี้เหมือนอารมณ์ภาพปัจจุบันเนี่ยเราก็ไปดู Pinterest ไงแล้วก็บอกช่างว่านี่ดูตามนี้นะ <laughs> อยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้อันนี้ก็อารมณ์คล้ายกันก็ให้ช่างทำไว้พอเจ็ดเดือนเนี่ยก็มาประกอบเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเรียบร้อยอย่างบานไม้ประดับมุกศิลปะญี่ปุ่นเนี่ยท่านไปเห็นที่วัดนางชี แต่งานของวัดนางชีอ่ะเป็นแผ่นที่เหมือนซื้อมาแล้วก็แปะ ไป ท่านก็เลยสั่งพญาโชดึกราชเศรษฐีจ๋องแซ่อึ้งมั้งในสมัยนั้นอ่ะเป็นนายอากรก็เทียบปัจจุบันก็เหมือนเป็นอธิบดีกรมศุลกากรเงี้ยดูแลเรื่องภาษีขาเข้าก็เลยสั่งออเดอร์ไปตอนนู้นทำกันมากที่เมือง นางาซากิประเทศญี่ปุ่น โดยมีเป็นชุมชนจีนอารมณ์ประมาณเยาวราชบ้านเราแล้วก็คนจีนสอนญี่ปุ่น อ่าก็ทำเพราะว่าคติตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่ารักลายนูนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเหมือนเป็นนิทานเป็นหลักคำสอนในของจีนจะต้องเรียนวรรณกรรมจีนก็จะเข้าใจว่ามันสอนแฝงด้วยคติธรรมไงแต่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่น แล้วข้างบนก็จะเป็นรูปเรื่องสัตว์มงคลอันนี้ก็ได้คติจีนมาเหมือนกันแต่ที่ซ่อมเนี่ยน่าจะซ่อมให้มันสมบูรณ์ได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันยังดึงความ เดิมออกมาไม่ได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องดึงสีเดิมออกมา เพราะว่าเทคนิคการทำเนี่ยปัจจุบันนี้แทบหาคนทำไม่ได้แล้วในเทคนิคแบบของวัดราชประดิษฐ์ แต่งานมุกเนี่ยยังทำอยู่แต่เทคนิคเนี่ย ถามผู้เชี่ยวชาญญี่ปุ่นแล้วเขาบอกว่ามันเหมือนนิยมกันอยู่ในช่วงช่วงหนึ่งณช่วงนั้นก็แบบทำขายกันทำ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 พอมันถึงช่วงหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ช่างก็หาย <laughs> ก็เลิกไป แล้วก็โดนระเบิดด้วยนางาซากิก็โดนระเบิดนี่ไม่ไม่เหลืออะไรคือตอนแรกเนี่ยวัดราชประดิษฐ์เนี่ยร่วมกับสถาบันวิจัยมรดกวัฒนธรรมกรุงโตเกียวเนี่ยส่งไปทำวิจัยทั้งหมด สองปี สองปีรวม training ช่างด้วยเอาช่างไปทำ training ใช่เอาช่างเราไปคือเรามีความคิดว่าถ้าเรา จะซ่อมแล้วเนี่ยเราต้องให้ช่างเรามีความองค์ความรู้ด้วยปัจจุบันนี้เราก็เลยทำห้องวิจัย เป็นวัดแรกที่มีห้องวิจัยซ่อมโบราณวัตถุอยู่ที่วัดราชประดิษฐ์อยู่ใต้อาคารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้วันพระพระเล็กพระใหญ่อะไรเงี้ยวันนี้วันธรรมดาทำวัดสวดมนต์ก็จะตี
ที่นี่ก็ยังตีธรรมเนียมนี้อยู่
ที่นี่ตีตีแต่เราไม่ได้ใช้คนตีแล้วเราเอาซื้อระบบตอนแรกซื้อระบบของอังกฤษมามันก็ตีแค่เต็งเต็งเต็งมันไม่ตีอย่างไทยอะมันไม่ถึงใจเราก็เลยบอกให้พระจอมเกล้าธนบุรีว่าช่วยมาเขียนโปรแกรมให้หน่อยอ่าแต่ก็ใส่โปรแกรมพุทธเข้าไปก็ตีปัจจุบันนี้ตีแบบนั้นแล้วตีเขาเรียกว่าตีสามลา เต็งเต็งเต็งแล้วก็รัวเต็ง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 เลยตีตีให้มันเหมือนอารมณ์แบบว่าวัดพุทธไทยตอนนี้โรงหล่อระฆังนี้ปิดตัวไปแล้ว
อ๋อ
อ่าเป็นโรงหล่อระฆังอันเดียวกับบิ๊กเบนเขาดังทำระฆังของบิ๊กเบนปัจจุบันไม่ทำแล้ว
เออ
แต่เราสั่งก่อน
เราสั่งก่อนหน้านั้นเพราะว่าเขาขายกันมาห้า generation ห้ารุ่นแล้วแต่ฝรั่งดีอย่างหนึ่งคือขายปุ๊บส่งเอกสารต่อกัน
อ่า
อ่าถ้าของเราอะขายปุ๊บเอกสารไม่เหลือของเขาเนี่ยเขาก็จะเปิดว่าอ่ะอินวอยเคยสั่งของเขาไหมอะไรเงี้ยเขายังอยู่เขาเก็บอยู่สมมติจะขายทอดต่อต่อกันไปอะไรเงี้ย
เขาเก็บ สี่ห้าสิบปีเขายังเก็บไว้ได้
อ่าเขาก็ยังอยู่แต่คือแต่แต่สังเกตง่ายคือช่างเขายังอยู่
อ่า
แค่เปลี่ยนเจ้าของ ใช้ผนังผนังอาคารรองรับน้ำหนัก แทนแล้วก็ใช้เสานี่รองรับน้ำหนักอีกทีหนึ่งฉะนั้นข้างในก็จะโล่ง อย่างหน้าต่างเนี้ยก็จะเป็นสัญลักษณ์พระองค์หมดแล้วถ้าเป็นเจ้าฟ้ามงกุฎไงก็จะทำเป็นรูปมงกุฎแบบนี้หมดเลยเป็นซุ้มมงกุฎเลยอันนี้ก็ที่เคยบอกเมื่อกี้ว่าพิเศษคือด้านบนอ่ะเป็นไม้ทำเป็นหินอ่อน คือไม่ได้เป็นหินอ่อนประกบแค่เล่นสีทำสี
ของโบราณก็เป็นอย่างนี้
ใช่ใช่อันนี้ทำแบบเดิมส่วนเนี้ยที่บอกว่าเป็นปราสาทพระไตรปิฎกข้างในจะมีตู้พระไตรปิฎกอยู่สร้างสมัยรัชกาลที่หกเขาซ่อมสมัยก่อนเนี่ยมีถึงขั้นว่าสมเด็จพระสังฆราชสาได้เครื่องสังเคสได้ได้ของถวายมาเนี่ยต้องเอาไปจำหน่ายเพื่อเอาตังค์มาซ่อมวัดแท่นนี้ก็ไว้ให้นาค แล้วก็อันนึงก็สมัยก่อนคือให้ฝ่ายใน ฝ่ายในจะมาอยู่แท่นหินแล้วก็มีฉนวนกั้นบังไว้อ่า
อ่าฮะ อ่า อ่าเวลาผู้หญิงมาทำบุญฝ่ายในผู้หญิงอ่า
ใช่ใช่ผู้หญิงมาทำบุญฝ่ายใน ฝ่ายหน้าเขาเข้าข้างในต่อมาก็ให้นาคบ้างยืนขึ้นไว้โปรยทานคนชอบถามประจำว่าไว้ทำอะไรส่วนนี้ก็เป็นพระเจดีย์หินอ่อนเรียกว่าปราสาทเจดีย์แปลว่าเจดีย์แผ่นหินคือเจดีย์แผ่นหินเนี่ยปรากฏในพุทธกาลคือตอนที่พระพุทธเจ้าแก้ปัญหาให้กับมนุษย์ทั้งสิบหกคน
อ๋อ อ๋อ ไว้ทำอะไร
ลูกศิษย์ของพราหมณ์พาวลีที่ส่งมาถามปัญหา
อือหือ
แต่สมัยสมเด็จสังฆราชสาปฐมเจ้าวาดก็เลยนิพนธ์หนังสือเรียกว่าโสรสปัญหาหนังสือเล่มหนึ่งเรียกโสรสปัญหาก็เรื่องเกี่ยวกับพราหมณ์พาวลีทั้งสิบหกคนเป็นคำถามเป็นหนังสือเล่มหนึ่งส่วนตรงเนี้ยไว้สมเด็จสังฆราชสาสมเด็จสังฆราชสาเนี่ยแต่เดิมหล่อหล่อคราวแรกเนี่ยหล่อแบบไทย ไม่เหมือนอันนี้ ท่านให้ช่างชาวสวิตชื่อรอเวนิงปั้น
อ่า
คือลักษณะพระพุทธรูปหรือว่ารูปหล่อของบุคคลเนี่ยเวลาเป็นแบบสไตล์คติไทยประเพณีเนี่ยจะต้องผิวเนียนไม่เห็นเส้นเอ็นไม่เห็นอะไรเลย
อ่าฮะ อ๋อเราเราไม่นั่นมา
กล้ามเนื้อไม่มีอ่านี่นะครับฝรั่งปั้นก็จะอย่างนี้
อ่า เหมือนเป๊ะเลยอ๋อสังฆราชองค์นี้ใช่ไหมครับที่บอกว่า
ก็ <laughs> อย่างนี้ เก้าประโยคอ่าเขาก็บอกว่าสิบแปดประโยคเขาบอกว่าสมัยก่อนเขาจะมีเกณฑ์ว่า
เรียนสิบแปดประโยคอะ อ่า
กลับมาสอบอีกรอบหนึ่งเวลาบวชต้องสอบใหม่
อ่า อ่าท่านไม่ยอมท่านก็บอกท่านจะสอบมาอ่า
อ่า อ่า อ่าก็สอบก็สอบก็เมื่อก่อนดุเวลาเป็นกรรมการสนามสอบทีเนี่ยเวลากลับเนี่ยไม่เคยเดินทางเส้นเส้นเดิมเลย
อ่า อ่า
เพราะเดี๋ยวโดนดักทุบหัวให้คนดูตก
อ๋อตกเยอะพระอาจารย์
ตกเยอะเมื่อก่อนไปสอบหน้าพระที่นั่งท่านก็จะนี่เขาจะฉายายักษ์สียักษ์สากับยักษ์สียักษ์สีฝั่งโน้น
ตกเยอะเออ สอบหน้าไปที่นั่งโอ้ท่าน ยักษ์สะ อ๋อ
ยักษ์สากับยักษ์สีใต้ซุ้มเขาเรียกว่าซุ้มจรนำเขาบอกว่าเป็นพระราชพินัยกรรมของรัชกาลที่สี่ก็คือเขียนถวายวัดนี่แหละประโยคเด็ดก็คือว่าถ้าผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินอยากเจริญอยากเจริญเนี่ยถึงความสุขความเจริญเนี่ยให้ประพฤติตามข้าผู้มีชื่อในหนังสือนี้ ก็เขียนไว้ว่าแผ่บุญกุศลไปแล้วก็บอกว่าถ้าอยากจะไปที่อื่นก็ ให้สร้างใหม่เหมือนเดิมไม่มีปัญหาแล้วก็ลงรายชื่อกำกับไว้หลายๆภาษาเพราะว่าจะได้รู้ว่าไม่ได้วิปลาส
ใช่ ไม่ว่าใช่
อันนี้เป็นปราสาทพระบรมรูปด้านในจะเป็นพระบรมรูปรัชกาลที่สี่